สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับนนท์และก็พี่ภูมิค่ะบางคนนะคะก็บอกมาว่าเรื่องของการอยู่การแต่งเป็นสาเหตุหลักของปัญหาท้องและแท้งและก็ทิ้งด้วยค่ะซึ่งจริงๆปัญหาเหล่านี้เนี่ยนับวันสถิติก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยด้วยนะ
ครับ พี่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเรื่องท้องแท้งและก็ทิ้งเนี่ยน่าจะเป็นการที่เราให้ความรู้กับสังคมและเยาวชนน้อยเกินไปเกี่ยวกับการคุมกำเนิดใช้ถุงยางอนามัยมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นนะคะชูรักชูรสของเราค่ะขอทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในเรื่องของสุขภาพและก็สุขเพศให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ใครก็ตามที่มีปัญหาโทรเข้ามาได้เลยครับเบอร์ข้างล่างนี้เรามีทีมงาน standby อยู่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับรายการชูรักชูรสครับ
ครู่เดียวค่ะ
พอบอกเลิกไปตรงๆแบบ โอ๊ยไม่ไหว ไปกระโดดตึก กระโดดน้ำกรีดแขนผูกคอตาย เราจะทำยังไง
ผู้ชายไม่ใช่พ่อจะไปง้อมันทำไมค่ะ
คู่รักคู่ไหนก็ตามนะครับมีไม้ตายเด็ดง้อขอคืนดีส่งเข้ามาโชว์หรือว่าแชร์กันก็ได้เราไม่จำกัดเพศไม่จำกัดรูปแบบถ่ายคลิปเด็ดๆของคุณส่งเข้ามาขอไม่เกิน2 นาที
ว้าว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 ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่น้องเขาหลุดมาจากโลกแฟนตาซี หรืออะไรหรอกนะครับ แต่นี่เป็นการแต่งตัวเลียนแบบตัวการ์ตูน หรือที่เรียกว่าคอสเพลย์นั่นเอง
ยอดเลยค่ะ
น่ารักมากสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นน้องๆที่นี่ทีไรนะครับ
ค่ะ
อยากจะเข้าไปตรวจขอเช็คบัตรประชาชนทุกทีเลยครับ
ทำไมล่ะคะ
อยากทราบว่าเป็นนางสาวและเป็นนางฟ้ากันแน่
โอ้ สาวสวยน่ารักหน้าตาดีสวยเลือกได้แบบนี้ถ้าหากเกิดรักใครจนหมดใจและอยู่ๆรักกันไปเนี่ยเกิดใจหมดรักจะบอกตรงๆหรือว่าค่อยๆถอยห่างออกมา
เรามาทำความรู้จักกับ2ทีมได้ขึ้นมาโต้วาทีก่อนดีกว่า
ดีเลยค่ะ
ทีมของเฮียก่อนเลยดีกว่า
พวกเราทีมเวิร์นเวอร์ค่ะ พวกเราทีมเบาๆค่ะ
เชิญกัปตันทีมขึ้นมาเลือกแผ่นป้ายเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เชิญ ชื่ออะไรตัวเอง
ชื่อจัสมินค่ะ
เอากองเชียร์จัสมินอยู่ไหนเอ่ย And you
ชื่อเบลเลอร์ค่ะ
ค่ะ
เบลเลอร์นะคะ โอ้โห
หน้าตาดูฝรั่งฝรั่งนะคุณผู้ชมนะ
สองสาวของเราในวันนี้ใครจะหัวข้ออะไรกันไป
ค่ะ
เริ่มออกสำเนียงกันเนี่ย
เปิดไปกันเลย
เลือกเลยค่ะ เบอร์1หรือเบอร์2ดีคะ
และเมื่อเปิดแผ่นป้ายออกมา ปรากฏว่าจัสมินกัปตันทีมเว่นเวอร์ได้หัวข้อเมื่อหมดรักเลือกที่จะบอกตรงๆ ส่วนเบลเลอร์กัปตันทีมเบาๆ ได้หัวข้อเมื่อหมดรัก ค่อยๆถอยห่าง work กว่าเป็นไหนๆครับ แต่เหตุผลของใครจะชนะใจคุณผู้ชมมากกว่ากัน ต้องตามลุ้นช่วงหน้า หลังระดมสมองครับ
ระวังไว้ดีๆนะ เราจะเสียสีพวกเธอด้วยคำพูด
ไม่รู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่าทีมเราก็มีคำพูดที่จะต่อสู้ไปต่อสู้กับเขาเหมือนกันค่ะ
เชิญพบกับทีมเบาๆเลยค่ะ
ความรักนะคะก็เกิดจาก คนสองคนค่ะที่มีความรักให้แก่กันนะคะ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งแล้ว ความรักนั้นได้ลดน้อยถอยลงไปค่ะ เราก็ควรจะใช้วิธีการค่อยๆถอยห่างออกมาค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเราไม่ใช่พวกซาดิสนะคะ ที่ชอบบอกตรงๆ อะไรเอะอะอะไรก็ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเทคนิคนะคะ ถ้าสมมุติเนี่ยค่ะเราไปเจอผู้ชาย sensitive อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใจเสาะอะไรอย่างเงี้ยพอบอกเลิกไปตรงๆแบบโอ๊ยไม่ไหว ไปกระโดดตึก กระโดดน้ำกรีดแขนผูกคอตาย เราจะทำยังไง เราก็ผิดเต็มๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ค่อยๆถอยห่างนั้นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่หมดรักกัน
จะเลิกกันนะคะ ก็บอกกันตรงๆไปเลย จะมาแบบค่อยๆถอยห่างให้มันได้อะไรยังไงก็ต้องเลิกอยู่ดียังไงก็ต้องเจ็บเหมือนกัน
ความรักเหมือนคัตเตอร์ค่ะ คัตเตอร์ที่คมๆกรีดกระดาษแค่ครั้งเดียวก็ขาด แต่ถ้าคัตเตอร์อันไหนที่ไม่คมต้องกรีดหลายๆรอบแผ่นกระดาษที่ได้ออกมาก็จะไม่มีความสวยงามค่ะ
บอกตรงๆนะคะก็ดีกว่ายื้อไว้เหมือนหลอกเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าบอกตรงๆเลยก็ยังแบบยังเป็นเพื่อนกันได้ยังมีความรู้สึกดีๆให้อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บทีเดียวแล้วจำดีกว่าช้ำไปวันๆนะคะ ผู้ชายไม่ใช่พ่อจะไปง้อมันทำไมคะ
หมดใจกับคนที่เรารักแล้วน้องบีม
บอกตรงๆ
บอกตรงๆไปเลยเหรอคะ
ถอยห่างไปก็เท่านั้นนะคะ ต่างคนก็ต่างเจ็บ บอกตรงๆไปเลยดีกว่าค่ะ เจ็บครั้งเดียวไม่ต้องเจ็บแบบเรื้อรัง
บอกตรงๆค่ะ
บอกตรงๆเหรอคะ
เขาจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่าเรา
เห็นน้องยุ้ยแล้วอยากจะชวนไปตากฝนที่ชลนะคะ
ทำไมอะ
จะได้เป็นใครที่ชนเป็นคนที่ใช่ไงล่ะคะ บอกตรงๆเลยน้องยุ้ยจะค่อยๆห่างตัวไปครับ
ถอยห่างค่ะ
ค่อยๆห่างเหรอคะทำไมอ่ะ
ก็กลัวเขาเจ็บอะค่ะ
รักหมดใจแล้วใจเกิดหมดรัก เราจะบอกตรงๆ หรือว่าถอยห่างอย่างไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันนะคะ มาฟังความเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์กันค่ะ
น้องๆว่าบอกรักกับบอกเลิกอันไหนพูดง่ายกันครับ บอกรักนี่พูดง่ายกว่าเหรอ บอกเลิก ในความเป็นจริงก็คือนะครับมองเสมือนว่าบอกรักจะยากกว่า แต่บอกเลิกนั้นต้องใช้ศิลปะในการบอกมากกว่าคือบอกรักเนี่ยน้องก็แค่สมหวังหรือผิดหวังแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ตอนบอกเลิกเนี่ยมันอาจจะตายคนเดียวหรือตายทั้งครอบครัวก็ได้ใช่ไหมครับ เราเคยเห็นไหมครับว่าพ่อแม่ขัดขวางไอ้หนุ่มยิงทิ้งทั้งพ่อแม่ทั้งผู้หญิงเลยเห็นไหมครับผมการันตีได้เลยแบบนั้นนะบอกตรงๆน้องๆจะต้องเรียนรู้สักนิดหนึ่งว่าโดยหลักจิตวิทยาแล้วแม่ส่วนใหญ่ก็จะดูแลลูกชายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลูกชายเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านก็จะมองเหมือนรู้สึกว่าผู้หญิงต้องเอาอกเอาใจเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่เอาอกเอาใจเขาขึ้นมาพูดตรงๆขึ้นมาส่วนใหญ่เขารับได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วเขาจะทำยังไงครับเขาจะมีปฏิกิริยาอยู่3อย่างครับอย่างที่หนึ่งก็คือคิดว่าตัวเขานั้นไร้ค่าผู้หญิงบอกเลิกเมื่อกี้ใครไม่รู้บอกว่าฆ่าตัวตายไปเลยกระโดดตึกก็เคยเห็นจริงไหมครับ อีกพวกหนึ่งทำไมทำให้หน้าฉันเสียฉันเสียหน้าเพราะฉะนั้นเธอต้อง ตาย คุ้มไหมครับกับไอ้ผู้ชายแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาสองอันนั้นแล้วเราไม่เอาทั้งสองอย่างเราก็ต้องเดินสายกลางถูกไหมครับสายกลางนี่เรียกว่าสายการทูตเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ารักหรือเลิกน้องๆหัดใช้วิชาการทูตบ้างแต่สำหรับน้องๆซึ่งไม่รู้จะจัดการยังไงกับ แฟนที่เป็นผู้ชายคนนั้นนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้ผู้ชายคนหนึ่งจัดการใครรู้ไหม พ่อเขาจัดการได้รับรองนี่การันตีสุดท้ายแต่อย่าเพิ่งถึงพ่อเอาแบบเราก่อนอะไรไหมอยากจะรู้ไหมครับทำไมผู้ชายจะไปจากเราถ้าเราอยากเลิกอันที่หนึ่งทำตัวบ้าๆบอๆเข้าไว้ เขาทนไม่ไหวเราเข่งแต่งตัวเป็นอีบ้าควงไปเขาก็ทนอายเพื่อนไม่ได้จริงไหม อันที่สองทำตัวแบบนางร้ายสุดๆอยู่ไหนบอกแค่เดี๋ยวนี้นะโทรศัพท์ทุกเวลา ในที่สุดมันก็ทนไม่ได้น้องว่าจริงไหมครับและถ้าเกิดยังสองอันนั้นไม่ได้นะวิธีเด็ดขาดสุดท้ายครับหาแฟนใหม่ให้มัน มันจะรีบไปครับนะง่ายไหม ทั้งสามอย่างนี้เป็นกุศโลบายไหมน้องจำไว้นะจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นอย่าชนนะครับอย่าชนเวลามาอย่าได้ประทะจากไปอย่าได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปจากเขาไปเงียบๆอย่าไปชนมันตรงๆเสียเวลาสุภาพสตรีแบบเราหมดเลย
ขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ได้เคล็ดลับเจ๋งๆ work ๆนะคะ ในการที่จะถอยห่างออกมา
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อชูรักชูรสรออยู่คร
สักคัรู่เดียวค่ะ
บ
ปัญหาคือคุณผู้หญิงเนี่ย ไม่อยากจะ oral sex
ครับไม่ชอบเลย
ไม่อยากจะมีใช่ค่ะ
ฝืนใจมากเลย แต่ว่าก็ต้องทน
ฝืนใจ
วันนี้คุณหมอคนเก่งและคนสวยนะครับอยู่กับเราด้วยคุณหมอชัญวลีศรีสุโขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูมิค่ะสวัสดีคุณโน้ต
สวัสดีค่ะ มากันที่คำถามแรกเลยนะคะ รอคุณหมออยู่แล้วค่ะ เป็นคำถามจากทางอีเมลนะคะเขียนเล่าคำถามมาค่ะ
ค่ะ
บอกว่าดิฉันแต่งงานมา 14 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
มีลูก 1 คน มีปัญหาอยากสอบถามคุณหมอนะคะ ก็คือเวลามีความสัมพันธ์กับสามีเนี่ย สามีชอบให้ทำ oral sex ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สลับกันทำด้วยนะคะอยากถามว่าการทำ
อืม
oral sex จะทำให้ติดเชื้อต่างๆ จากน้ำลายได้หรือเปล่า จะทำให้เป็นเชื้อราหรือว่าโรคติดต่ออย่างอื่นได้ไหมคะ เพราะสามีเนี่ยทั้งสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้าด้วย
อืม
แล้วสารนิโคตินในบุหรี่ที่สามีสูบจะทำให้เรามีสิทธิ์เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ไหมคะ
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วตัวเองไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ค่ะ เรื่องของ oral sex เนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่อยากขัดใจสามี
ค่ะ
เพราะว่าสามีเป็นคนโมโหง่าย และก็ถ้าขัดใจเนี่ยก็เกรงว่าเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่นค่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวเองเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อืม
ก็รบกวนคุณหมอช่วยตอบคำถามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็น่าเห็นใจนะคะ คนเป็นแม่บ้าน
การทำ oral sex หรือเรียกว่าทำรักด้วยปากนะคะจริงๆแล้วก็มีข้อดี
ค่ะ
ครับ
และก็มีข้อเสียนะคะข้อดีของการทำ oral sex ก็คือว่าไม่ท้องแน่นอน
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะตัว น้ำอสุจิเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปทางปากและไปถึงมดลูกได้นะคะแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ทุกชนิดนะคะ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่เริม
ค่ะ
นะคะหูดหงอนไก่หนองในแท้หนองในเทียม
อืม
ค่ะ
นะคะจนไปถึงไวรัสที่ก่อมะเร็งได้
โอ
และ
นะคะ
้
เอดส์นะคุณหมอ
HPV แล้วก็ที่สำคัญคือเอสแต่เอส
ค่ะ
ได้ด้วย
นี่จริงๆแล้วเกิดน้อย
ค่ะ
100 คนที่ทำ oral sex หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ทางปากทำรักด้วยปากเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โอกาสติดร้อยละ0 ถึง 0.04
อ๋อไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
ค่ะ
น้อยแต่ก็ยังมีโอกาส
ใช่หมื่นละ 4
ทำไมถึงได้ติดน้อยขนาดนี้คุณหมอ
ตัว oral sex เนี่ยเนื่องจากว่าปากอาจจะไม่มีบาดแผล
ค่ะ
ครับ
นะคะที่จะเข้าไปได้ง่าย
ค่ะ
ฉะนั้นเกิดน้อยแต่ถามว่าเกิดน้อยแต่ก็เกิดมันจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เช่นในแผลในปากมีแผลนะคะหรืออวัยวะเพศเนี่ยมีแผลอยู่
ครับ อืม
ค่ะ
ถ้ามีเลือดออกเนี่ยก็จะสามารถติดต่อได้ง่ายขึ้น
อืม
อืม
แต่โรคอื่นๆนี่ติดง่ายมาก
ค่ะ
หนองในนี่โอ้โหถ้าเราทำ oral ในคนที่เป็นหนองในนะคะมันก็เป็นหนองในที่ทอนซิล
ครับ
โอ
นี่ร้อยทั้งร้อยนี่ติดกี่คนครับถ้า
้
โอ้ติดเยอะเลยค่ะอาจจะเกือบ
หนองใน
100% ที่ติดหนองใน
โอ้
นอกจากหนองในแท้ก็ยังมีหนองในเทียมหูดงอนไก่ในปาก
ค่ะ
พูดหนอนไก่
อืม
ในปากก็มีเลยครับ
ใช่ค่ะหูดงอนไก่ก็สามารถขึ้นในปากได้
ขึ้นได้หลายที่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อเสียของการมี
ค่ะ
oral sex นะคะ
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณผู้หญิงกังวล
ค่ะ
ก็คือเป็นมะเร็ง
อืมพอดี
ปากมดลูกการที่เป็นมะเร็งปากมดลูกส่วนใหญ่มาจากควันบุหรี่
ค่ะ
ความเข้มข้นของนิโคตินและสารพิษในบุหรี่จะไปสะสมที่ปากมดลูก
ครับ
อืม
นะคะก่อมะเร็งปากมดลูกได้สูง
อ๋อเหรอ
โอ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่สูบบุหรี่เองด้วย
้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือรับบุหรี่รับควันบุหรี่จากฝ่ายชายโอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกสูงแต่ตรงปากของเขาเนี่ยที่มาสัมผัสกับ
ค่ะ
อวัยวะเพศ
อวัยวะเพศโดยตรงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมาก
ค่ะ
อ๋อนั่นไม่เกี่ยว
แต่ยังไงก็ตามการสูบบุหรี่เนี่ยจะเพิ่มการเกิดเริม
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชายจะเป็นเริมเป็นเชื้อราในปาก
อืม
นะคะคุณผู้ชายทำ oral sex ฝ่ายหญิงก็ติดเชื้อราติดเชื้อเริมได้นี่เจอค่อนข้างเยอะปัญหาคือคุณผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ไม่อยากจะ oral sex
ค่ะ
ครับผู้หญิงไม่ชอบเหรอครับ
ไม่อยากจะมีใช่ค่ะ
ฝืนใจมากเลยแต่ว่าก็ต้องทนค่ะเพราะว่าเป็นคุณแม่บ้าน
ฝืนใจ จริงๆต้องถามตัวเองเหมือนกันก่อนคุยกับฝ่ายชายว่าตัวเองไม่ชอบเพราะอะไร
ค่ะ
หนึ่งกลัวติดโรค
ครับ
กลัวติดโรคนี่อาจจะใช้แก้โดยการใช้ถุงยางอนามัย
อืม
ค่ะ
ที่สองไม่ชอบเพราะกลิ่นโอ้ฝ่ายชายไม่อาบน้ำเลย
อืม ค่ะ
อืม
นะคะอันนี้ก็ต้อง
กลิ่นบุหรี่เหม็น
ใจเหม็นบุหรี่เหม็นควันบุหรี่แล้วก็
อืม กินเหล้าอีก
อืม
กินเหล้าอีก
ค่ะ
หมักหมมอีกอันนี้ก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่จะมี oral sex ถ้าเราไม่ชอบตรงนั้นสามมันเป็นรสนิยมที่เราไม่ชอบ
ค่ะ
อันนี้ต้องคุยกับเขานะคะ
อืม
ค่ะ
ที่การคุยเนี่ยก็ต้องคุยในแง่บวก คุยเพราะผลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
เช่นกลัวเขาติดโรคจากเราเหมือนกันเราเช่นเราคอยเจ็บคออยู่เรื่อยนะเราก็กลัวเขาติดโรคหรือว่าคุณจะได้อายุยืนเราจะได้มีเวลาเลี้ยงลูกกันนานๆอะไรประเภทนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เพื่อสุขภาพของเขานะคะ
Safety first ก็แล้วกัน
ใช่ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงถ้าเกิดไม่พอใจไม่สบายใจยังไงอย่างน้อย ควรจะลองเริ่มคุยกันก่อนปรับจูนความเข้าใจเข้าหากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เรามารับหนึ่งสายจากทางบ้านดีกว่านะครับคุณ
ค่ะ วสิตา
วสิตาอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากสอบถามว่า
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณวสิตาค่ะ
มีปัญหาหลังคลอดอะค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับน้ำคาวปลาค่ะ6 เดือนแล้วก็ยังไม่หายเลยค่ะเป็นประจำเดือนหายปุ๊บน้ำคาวปลาก็เป็นต่อค่ะ
อืม
แล้วคุณวสิตาทำไมถึงเรียกว่าน้ำคาวปลาคะมันมีลักษณะยังไงคะ
ก็ หนูโทรไปถามที่โรงพยาบาลเขาบอกแบบเนี้ยค่ะ
ตั้งครรภ์ที่เท่าไหร่คะมีลูกกี่คน
ครรภ์แรกค่ะ
ครรภ์แรกแล้วก็หลังที่คลอดลูกนี่มีการคุมกำเนิดหรือยังคะ
มีค่ะคุมกำเนิดฉีดยาคุมอะค่ะ
โดยการฉีดยาคุมนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้ำคาวปลาที่ว่าเนี่ยมีสียังไงคะ
เป็นสีแดงอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วมีกลิ่นเป็นไงคะ
ก็เป็นกลิ่นคาวๆอะค่ะ
น้ำคาวปลามักจะเกิดหลังแท้ง
ค่ะ
และหลังคลอดนะคะเกิดจากว่าเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ
อืม
จะมีทารกอยู่ในท้องแล้วก็จะมีรกนี่จะเกาะที่มดลูกนะคะคือหลังจากคลอดลูก
อืม
รกก็ลอกไป
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีแผลที่โพรงมดลูก
อืม
แผลนี้จะหายโดยการมดลูกก็จะหดรัดตัว
ครับ
หลังจากที่มดลูกหดรัดตัวเลือดจะหยุดแต่ก็จะเป็นแผลมันก็จะส่งน้ำเลือดน้ำเหลืองออกมาการแท้งลูกเนี่ยน้ำคาวปลาจะออกประมาณไม่เกิน
อืม
1-2 สัปดาห์
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าช่วงแท้งมดลูกโตแค่ไหนแต่การคลอดเนี่ยนะคะน้ำคาวปลา
ค่ะ
3-4 วันแรกจะเป็นสีแดง
ค่ะ
ก็คือเป็นเลือด
เป็นเลือดเลย
ออกมานะคะหลังจากนั้นประมาณ7วันนะคะก็จะเป็นสีส้ม
อืมจางลง
ค่ะ
ๆไม่เกิน14วันจะเป็นสีส้มเป็นสีเหมือนน้ำคาวปลาจริง
ครับ อืม
ค่ะ
หลังจาก14วันก็จะเป็นสีขาวได้แต่ตอนสีขาวเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าผิดปกติละนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
จะไม่มีกลิ่นหรือว่ากลิ่นจะน้อยลงครับ
น้ำคาวปลานี่ปกติจะมีกลิ่นคาวๆ
กลิ่นกลิ่นแรงเลยใช่ไหมครับ
ไม่แรงมาก
ครับ
ถ้ากลิ่นแรงมากนี่จะมีการอักเสบนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กรณีของคุณวสิตาเนี่ยออกมา6เดือนนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่น้ำคาวปลา
แต่เห็นบอกว่าเป็นหายหาย
เป็นให้หายเพราะน้ำคาวปลานี่จะเป็นต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากเป็นแผล
เป็นแผลมีทุกวัน
ที่โพรงมดลูกก็ต้องมาทุกวันเลยนะคะนี่เป็นให้หายเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นการอักเสบ
ครับ
ใน
อ๋อ
เป็นประจำเดือนหรือเปล่าครับเป็นหายๆนะครับ
ใช่ค่ะอันที่หนึ่งก็คือเป็นประจำเดือนเป็นไปได้เพราะการฉีดยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ1ใน3หลังจากคุมกำเนิดโดยการฉีดยาคุมจะมีเลือดกระปิดกระปลอยและเป็นให้หายแต่ว่าเลือดของยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะจะไม่เหม็น
ประจำเดือน ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เหม็นเหมือนน้ำคาวปลามีโรคหนึ่งที่คุณผู้หญิงเป็นกันเยอะมากนะคะ
คือ
ค่ะ
คือโรคแบคทีเรียเพิ่มจำนวน
ครับ
มันจะมีกลิ่นเหมือนคาวปลา
อืม ค่ะ
อืม
กลิ่นฉุนๆเหมือนน้ำปลาหกใส่กลิ่นเหมือนปลาตากแห้งนะคะปลาเค็มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็สรุปว่าฟังอาการของคุณวสิตาแล้วไม่คิดว่าจะเป็นน้ำคาวปลานะคะ
ค่ะ
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นประจำเดือนแล้วก็มีการอักเสบ
ค่ะ
ในช่องคลอดหรือปากมดลูกหรือโพรงมดลูกแล้วก็มีกลิ่น
ครับ อืม
ใช่
ค่ะ
รักษาง่ายๆใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามีการอักเสบเนี่ยเราก็ให้ยาแก้อักเสบนะคะอาจจะมียาห้ามเลือดช่วยด้วยถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวกับข้องกับฮอร์โมนหรือว่ายาคุมกำเนิดอาจจะปรับฮอร์โมนช่วย
ถ้าเกิดเป็นโรคแบคทีเรีย ครับ ครับ
นะคะส่วนใหญ่ก็จะหายขาดได้ดีนะคะ
รีบไปพบสูตินรีแพทย์เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีนัดเคลียร์ปัญหาเรื่องของความรักแบบนี้กันเช่นเคยค่ะ
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้
เมื่อเรารักกันเราก็จะต้องให้ความรักเนี่ยมันเป็นความรัก เหมือนกับครั้งแรกที่เราเคยรักการที่สองก็คงจะต้องไม่ทิฐิต่างคนต่างต้องไม่มีทิฐิมันก็จะต้องรู้จักเป็นผู้ให้อ่ะ แล้วก็ยากอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายก็มาจากพื้นฐานที่ต่างกันโอ้ยากมาก ดังนั้นเนี่ย ฉันคิดว่าสรุปแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครเนี่ยอยู่เป็นโสด นะฮะแต่ว่าในเมื่อชีวิตนี้เคยสัมผัสมาแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าการอยู่เป็นโสดเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด